แฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมอีกครั้ง จัดตารางเวลาให้ดี เพราะคืนวันนี้พลพรรคปีศาจแดง จะมีคิวลงสนามแข่งเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์เดย์ที่ ยี่สิบสอง เปิดโรงละครแห่งความฝัน ทำสงครามกุหลาบกับลีดยูไนเต็ด แม้ปัจจุบันสถานะของทีมยุงทองจะไม่ได้ทัดเทียมกับปีศาจแดง ในแง่ของฟุตบอลในสนาม กับผลงานที่ออกมาโดยยุงทองตอนนี้รั้งอันดับ สิบเจ็ด มีแต้มเท่ากับเอเวอร์ตันที่เป็นทีมอันดับ สิบแปด โซนตกชั้น แต่ลีดดีกว่าในแง่ของลูกได้เสียที่ติดลบแค่ แปด ลูก ขณะที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังหายใจอยู่ในโซนบน ก่อนลงสนามรั้งอันดับ สาม ในตารางคะแนนมี สี่สิบสอง แต้ม เรียกว่าทีมหนึ่งลุ้นหนีตกชั้น ส่วนอีกทีมนั้นลุ้นการติดพื้นที่ top four และการันตีได้ลุ้นแชมป์ฟุตบอลถ้วยอย่างคาราบาวคัพแล้วหนึ่ง อารมณ์บรรยากาศอะไรต่างๆภายในทีมมันย่อมแตกต่างกันมากพอสมควร ทว่าอย่างที่บอกครับว่านี่คือการแข่งขันฟุตบอลในนามของสงครามกุหลาบที่อิงมาจากประวัติศาสตร์ความเป็นมาในแง่ของการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันระหว่างแลงคาเชียร์กับยอร์กเชียร์ โดยปีศาจแดงเป็นตัวแทนฝั่งแรก ขณะที่ยุงทองถือเป็นตัวแทนของฝ่ายที่สอง พูดแบบให้เข้าใจง่ายๆแล้วนั้นดีกรีของสงครามกุหลาบในสนามฟุตบอลระหว่างสองทีมนี้มันก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้เกมดาร์บี้แมตช์เกมบิ๊กแมตช์ดังๆในระดับ worldwide นั่นเองแหละครับและเสน่ห์อย่างหนึ่งของการเป็นเกมใหญ่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในหลักมิติทำให้มันมาพร้อมกับการแข่งขันที่เข้มข้นไม่มีใครยอมใครและถือเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีที่พวกเขาต้องสู้เพื่อแฟนบอลและชาวเมืองของพวกเขาสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพวกเขาเองแม้อยู่ในโซนบนแต่ก็ใช่ว่าจะหายใจหายคอได้สะดวกเพราะว่ากันตามตรงแล้วตอนนี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ก็เริ่มกลับมาล่าคะแนนจี้อันดับจนหายใจลดต้นคอมาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆในพื้นที่ top four ฉะนั้นปีศาจแดงต้องตั้งตนในความไม่ประมาทและมองการแข่งขันไปแบบเกมต่อเกมเหมือนที่เอริกเทนฮากมักพูดไว้เสมอว่าให้โฟกัสกันแบบเกมต่อเกมไปเพราะการมองล่วงหน้าอาจมาพร้อมกันทำลายสมาธิให้เสียไปได้ง่ายๆในแง่หนึ่งเอริกเทนฮากก็พอจะเบาใจได้อยู่เนื่องจากผลงานการเล่นในบ้านยุคเขาตอนนี้ลั่นชัยชนะมาติดต่อกัน สิบสาม เกมเข้าไปแล้วและนี่จะถือเป็นการคุมทีมลงเตะสงครามกุหลาบนัดแรกของเอริกเทนฮากในการสัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมเอริกเทนฮากอัปเดตความพร้อมของทีมโดยระบุว่ายังคงไม่สามารถใช้บริการอองโตนี่มาซิยาลและสกอตแม็กทูมิเน่ได้แน่นอนส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาที่เทนฮากระบุเองว่าจะไม่พร้อมด้วยในเกมคืนนี้นั่นคือในรายของอันโตนี่โดยคาดว่าตัวรุกแซมบ้าน่าจะมีอาการบาดเจ็บติดพันมาจากจังหวะชุลมุนในเกมเอาชนะคริสตัลพาเลซสัปดาห์ก่อนโดยเอริกเทนฮากกล่าวถึงเรื่องของการมีผู้เล่นไม่พร้อมใช้งานหลายคนว่าในฐานะผู้จัดการทีมผมไม่สามารถบ่นอะไรได้เกี่ยวกับผู้เล่นที่ไม่พร้อมให้เลือกใช้หน้าที่ของผมคือการทำงานกับผู้เล่นที่มีความพร้อมเรามีขุมกำลังเราเป็นทีมมีผู้เล่นดีๆหลากหลายคนฉะนั้นแล้วเมื่อมีใครที่ไม่พร้อมจะลงเล่นเราก็ยังมีคนที่พร้อมจะเสียบแทนเสมอนั่นคือสิ่งที่ผมต้องจัดการขณะเดียวกันนอกจากผู้เล่นที่ไม่พร้อมเพราะเรื่องสภาพร่างกายก็ยังมีในรายของคาเซมิโร่ที่จะชดใช้โทษแบนจากการโดนใบแดงโดยตรงเกมนี้จะเป็นเกมแรกจากการโดนโทษแบนสามนัดซึ่งในการแถลงข่าวเมื่อเทนฮากโดนถามเรื่องว่าจะอุทธรณ์เคสนี้หรือเปล่านั้นกุนซือชาวดัตช์ก็ระบุว่ามีการพิจารณากันเป็นภายในอยู่เหมือนกันว่าจะอุทธรณ์ดีหรือไม่แต่ในมุมของเทนฮากเองมองว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีเท่าไหร่และอาจจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องนักเพราะผมคิดว่าบางทีต่อให้อุทธรณ์ไปเราก็ไม่มีสิทธิ์จะชนะอยู่ดีการขาดหายไปของคาเซมิโร่รวมไปถึงการไม่มีเอริกเซนที่พักยาวไปแล้วทำให้เป็นคำถามน่าสนใจว่าเกมกับลีดยูไนเต็ดเทนฮากจะวางหมากแก้เกมและเอาใครลงไปประจำการแดนกลางซึ่งชื่อของเฟร็ดกับมาเซลสบิเซอร์คือสองชื่อที่อยู่ในความสนใจ ส่วนทางขวาเมื่อไม่มีอันโตนี่แน่ๆก็น่าจะเป็นโอกาสการกลับสู่ line-up ตัวจริงครั้งแรกในรอบหลายเดือนของเจดอนซานโชส่วนเรื่องของการทำผลงานในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมนั้นเทนฮากกล่าวว่ามันย่อมเป็นเรื่องดีที่เรามี connection กับแฟนบอลเวลาลงเล่นเกมในบ้านแล้วทำผลงานออกมาได้เยี่ยมแต่เช่นกันเราเองก็ต้องตื่นตัวเสมอเวลาเล่นเกมเยือนเพราะมีแฟนบอลเดินทางไปให้กำลังใจมากไม่แพ้เกมในบ้านเหมือนกันซึ่งเราก็สามารถจะทำได้แน่สนามฟุตบอลมันก็แบบเดียวกัน สิบเอ็ด คนเท่ากันและเรากำลังพัฒนาไปข้างหน้าเราต้องเติบโตแต่เราก็มีความสุขเพราะมองว่ามันคือความท้าทายและก็ยังระบุเพิ่มเติมด้วยว่ามันคืออีกก้าวหนึ่งของกระบวนการที่เราต้องทำให้ดีในแบบเดียวกันไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนกุนซือชาวดัตช์ยังได้พูดถึงผลงานในบ้านว่าเดิมนั้นเป็นความตั้งใจของทีมงานรวมถึงทุกคนอยู่แล้วที่อยากเห็นโอลด์แทฟฟอร์ดกลับมาแข่งดังป้อมปราการให้ได้อีกครั้งนักข่าวยังไม่ลืมจะจี้ไมค์ถามเทนฮากในเรื่องมุมมองเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเพื่อนร่วมเมืองฝั่งสีฟ้าจากเหตุการณ์ที่โดนตั้งข้อหาละเมิดกฎการเงินของทางพรีเมียร์ลีกซึ่งเทนฮากไม่ขอออกความคิดเห็นอะไรในประเด็นนี้และหล่นวลีว่าผมไม่ได้มาแถลงข่าวในฐานะผู้ผดุงกฎระเบียบผมเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมสนใจขณะเดียวกันเทนฮากยังถูกสื่อยิงคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการที่ลีดยูไนเต็ดเพิ่งปลดเจสซี่มาร์ชออกจากตำแหน่งกุนซือและเกมนี้จะเป็นหน้าที่ของคริสอัลมาร์อดีตผู้ช่วยของลับลังนิกสมัยที่ลังนิกรักษาการตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเทนฮากเริ่มที่การบอกว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าเสมอเวลาเห็นคนอาชีพเดียวกันต้องโดนปลดออกไปแบบนั้นโดยส่วนตัวแล้วผมไม่เชื่อว่าการปลดโค้ชจะนำมาซึ่งผลการแข่งขันที่ดีขึ้นแบบทันทีทันใดหลายครั้งมันไม่เป็นแบบนั้นหรอกผมเชื่อว่าต้องให้โอกาสผู้จัดการทีมได้ทำงานและจบงานที่เริ่มก่อนประเมินผลผมเข้าใจว่ามันมีความกดดันมากมายและมีผู้มีอำนาจตัดสินใจอยู่เบื้องบนแต่ถ้ามองข้อเท็จจริงจะพบว่าการแยกทางกับโค้ชใช่จะเป็นคำตอบที่ดีเสมอไปสื่อยิงคำถามต่อว่าแบบนี้มันจะส่งผลต่อการเตรียมทีมในส่วนของเทนฮากมากหรือไม่ย่อมมีบ้างซึ่งเราเองก็คาดเดาไม่ได้ฉะนั้นเราต้องตื่นตัวเสมอเพราะตอนเจสซี่ยังอยู่มันชัดเจนว่าพวกเขาเล่นในแนวทางใดพวกเขาเล่นกันในฟุตบอลระบบและมีสไตล์ส่วนตอนนี้มันเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจเปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยนไปมากและเราต้องหาคำตอบกันในหน้างานบนสนามแข่งเรารู้สิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเราตอนเจอวิลล่ามันต่างออกไปเพราะตอนนั้นอูไนเอเมรี่เข้ามาเตรียมทีมก่อนเจอเราได้ราวหนึ่งอาทิตย์แล้วแต่ตอนนี้ลีดไม่ได้เป็นแบบนั้นนักข่าวยังไม่ลืมจะถามเทนฮากว่ารู้จักดีกรีประวัติศาสตร์ของเกมสงครามกุหลาบระหว่างปีศาจแดงกับยุงทองมาบ้างหรือไม่มันเป็นเกมแห่งกุหลาบแน่นอนว่าเป็นเกมใหญ่ในอีกภาคส่วนหนึ่งของอังกฤษแน่นอนว่าเป็นเกมใหญ่สำหรับเราทุกคนด้วยเรารู้ดีว่ามีคู่ลีกอย่างซิตี้ลิเวอร์พูลแต่ในแง่มุมของแฟนบอลเกมกับลีดมันก็มีความหมายมากไม่แพ้เกมเวลาเจอกับทีมเหล่านั้นผู้เล่นของเราต้องตระหนักในเรื่องนี้และพวกเขาก็รู้ดีว่าต้องทำอะไรสำหรับ press conference ถูกระบุว่าเทนฮากให้เวลากับสื่อราวสิบนาทีแล้วจึงไปทำหน้าที่ภาคส่วนอื่นๆต่อขณะที่ความคืบหน้าในเรื่องสัญญาใหม่ของผู้เล่นมีในส่วนของดิโอโกดาโลที่ปัจจุบันสัญญาเหลือสิบแปดเดือนสุดท้ายซึ่งอ้างอิงจากรายงานแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวระบุว่าดาโลมีสถานะไม่ต่างจากลูกรักเบอร์ต้นๆของเทนฮากฉะนั้นนี่จึงเป็นเคสแรกที่เทนฮากต้องการให้มันจบไปด้วยดีให้เร็วที่สุดก่อนและแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวใช้คำว่าแหล่งข่าววงในเผยว่าสัญญาใหม่ของดาโลจะยาวนานถึงปี สองพัน ยี่สิบแปด พร้อมเปย์ค่าเหนื่อยเพิ่มถึง สี่ เท่า จากตอนนี้รับอยู่ สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้พุ่งไปที่หลัก หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์งานนี้เรียกว่าถ้าเกิดดาโลได้สัญญาใหม่ก่อนใครคนอื่นที่ยังเจรจากันอยู่ก็แทบจะเคลมได้เลยว่าเทนฮากมองดาโลเอาไว้ในภาพระยะยาวแบบเต็มตัวจริงๆด้านลิโอเฟอร์ดินานด์ออกมาแสดงความคิดเห็นของตนเองเกี่ยวกับหลากหลายเรื่องราวในรายการของเขาทางช่อง YouTube โดยเรื่องแรกคือการวิเคราะห์ว่าในมุมคิดของเขานั้นเชื่อว่าตอนนี้ยูไนเต็ดน่าจะพอพูดได้ว่าการันตีพื้นที่ top four ได้หน่อยแล้วขอเพียงรักษาโมเมนตัมในด้านการแข่งขันและบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมภายในทีมแบบนี้เอาไว้ให้ได้จนจบทว่าลิโอก็ไม่ได้ฟันธงในแง่ที่ว่าจะสามารถถึงขั้นก้าวขาเข้าไปลุ้นแชมป์ลีกแบบเล็กๆอารมณ์แบบแอบหวังห่างๆได้ไหมลิโอให้เหตุผลประกอบความมั่นใจเรื่องที่บอกว่าปีศาจแดงจะการันตี top four ว่าเพราะหลายทีมที่อยู่ในพื้นที่การลุ้นตำแหน่งพวกนี้มันมีความคงเส้นคงวาในตัวเองแต่ยูไนเต็ดยังคงเดินหน้าเก็บผลการแข่งขันที่ถูกต้องได้ตลอดลิโอยังบอกด้วยว่ายิ่งการเข้าถึงนัดชิงลีกครับและหากถึงขั้นว่าเทนฮากคว้ามันมาครองได้ก็จะยิ่งเป็นบันไดต่อยอดความมั่นใจในทีมให้สูงขึ้นเพื่อนำไปใช้ในการลงแข่งโปรแกรมที่เหลือหลังจากนั้นได้อีกพร้อมทั้งระบุว่าตอนนี้ผู้เล่นต่างก็ต้องต่อสู้เพื่อตำแหน่งของพวกเขาทุกคนต้องทำผลงานเพราะอยากจะมีชื่อในนัดชิงมันชัดเจนว่าก่อนจะถึงวันนั้นผู้เล่นจะต้องตระหนักเสมอว่าต้องทำผลงานให้มั่นคงให้ได้เพราะทุกเกมเหมือนการออดิชั่นจุดนี้ยิ่งเป็นข้อดีเพราะเป็นการเพิ่มการแข่งขันที่มีคุณภาพภายในทีมโดยตรงลิโอเฟอร์ดินานด์ยังได้ส่งต่อคำแนะนำของตนเองไปยังรุ่นน้องอย่างเจดอนซานโชด้วยว่าเคสของซานโชสามารถจะถูกเรียกว่าเป็นการเซ็นสัญญาใหม่ในยุคของเทนฮากได้เลยเขากลับมาสู่ทีมและเขาสามารถจะกลับมาเล่นในผลงานที่ยอดเยี่ยมได้อีกถ้าเขาทำได้มันจะเหมือนทีมได้ผู้เล่นคนใหม่เข้ามาเลยนะเพราะเขามีพรสวรรค์ขอเพียงได้ในฟอร์มที่สุดยอดออกมาเขาก็เป็นปัญหาให้กับแนวรับของทุกทีมได้หมดเลยทั้งโลกการกลับมาของซานโชเพิ่มการแข่งขันในตำแหน่งนี้ให้มากขึ้นและเพิ่มทางเลือกในการใช้งานให้เทนฮากไปด้วยในตัวเมื่อเขาได้รับโอกาสเขาต้องรีบคว้าและทำผลงานที่ดีออกมาให้ได้ความเคลื่อนไหวในทางข่าวสารการเสริมทีมเลกิปสื่อชั้นนำของฝรั่งเศสออกรายงานชิ้นหนึ่งระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจเป้าหมายเดียวกันนั่นคือโคโลมัวนี่ผู้เล่นทีมชาติฝรั่งเศสชุดรองแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งหากใครจำกันได้นะครับโคโลมัวนี่ก็คือคนที่เดชองกุนซือฝรั่งเศสเปลี่ยนตัวลงมาในเกมเจอกับอาร์เจนตินาและมีโอกาสทองหลุดไปหัวติดเซฟเอมิลิโนมาติเนสจนกลายเป็นเซฟบรรลือโลกคนนั้นนั่นแหละครับโดยในรายงานของเลกิประบุว่าตัวของมัวนี่มีความสนใจอยากย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วแต่งานนี้ก็ดูว่าคงปาดเหงื่อกันเยอะเพราะหากใครคิดจะเอาจริงๆทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตต้นสังกัดของนักเตะมีความต้องการค่าตัวสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรซึ่งแน่นอนว่ามันคือค่าตัวที่มหาศาลมากๆเมื่อมองว่าโคโลมัวนี่เองก็เป็นนักเตะประเภทที่เพิ่งแจ้งเกิดขึ้นมาเมื่อหน้ามะม่วงนี่เองซึ่งรายงานอันนี้ของเลกิฟก็เลยถูกนำไปประชันกับอีกข่าวที่พูดเรื่องของการที่ปีศาจแดงจริงจังกับวิกเตอร์โอซิมเฮนและรายของโอซิมเฮนมีราคาใน rate ประมาณที่แฟรงก์เฟิร์ตต้องการจากการขายมัวนี่ดังนั้นแล้วถ้าจะเอามัวนี่ในราคาขนาดนั้นก็เพิ่มไปอีกนิดได้กองหน้าที่พิสูจน์ตัวเองในเวทีอิตาลีและมีโอกาสจะได้แชมป์เกาโชมาประดับด้วยไม่ดีกว่าคุ้มกว่าหรอกหรืออย่างไร กรณีเดียวกันแต่เปลี่ยนมาเป็นชื่อของแฮร์รี่เคนก็แทบจะเรียกว่าอยู่ในเรทราคาใกล้กันโดยรายของเคนนี่มีเลียวเฟอร์ดินานด์ที่ออกมาเชียร์ตลอดว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จก็ต้องย้ายและถ้าจะหาที่ไหนตอนนี้ที่จะเหมาะเจาะที่สุดก็หนีไม่พ้นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่กำลังต้องการกองหน้าตัวเป้าและกำลังสร้างทีมขึ้นมาใหม่จึงเต็มไปด้วยแรงกระหายที่จะช่วยส่งเสริมแฮร์รี่เคนได้ไม่ยากสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าโปรแกรมการแข่งขันของปีศาจแดงไม่ใช่แค่ทีแต่ยังสลับฟันปลาไปมาระหว่างเวลาไม่ดึกมากกับเวลาที่ดึกสุดๆจนลากไปเช้ามืดดังนั้นแฟนบอลอย่างเราๆก็ต้องจัดระเบียบวินัยการใช้ชีวิตและตารางเวลาให้เหมาะสมเพื่อไม่ให้การเชียร์ทีมรักต้องมาส่งผลกระทบกับสุขภาพส่วนตัวหรือกระทบกับงานที่ต้องทำไปด้วยนะครับ